เพิ่นลอกเสาเพิ่นได้ อันนี้
มาบ่สิงมาสิถับถามมา มาถามถามมา ใส่เครื่องก่อน มันเปิดเบิกมันบ่งามได้เปิดเฮ็ดทั่วโลกอันนี้ ลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนเนาะ เอาเสื่องเปิดภาพมาตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ยามเช้าๆเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศอยู่บ้านของอ้ายสิงเพิ่นอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ เจ็ดโมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ สิเข้าแปดโมงนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเมื่อวานทางบ่าวแอนก็เดินทางมาเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่าวแอนน่ะ จะออกไปแต่เว้นปัจจุบันนี่เนาะพี่น้องก็เนื่องจากว่าบ่าวแอนน่ะ อ่าญาติเวลาเมื่อเฮ็ดห้องน้ำตัวเองแน่อะไรเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยออกไปแต่เว้นก็เลยบ่ได้อยู่ค่ำ หรือว่าบ่ได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่ง บรรยากาศยามแลงๆหั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งมาก็จักผู้บ่สิ่งประเทศเพียงเนาะพี่น้องผู้ ตีนะป่งป่งอยู่น่าจะเป็น ปอกเปลือกไม้หรือว่าเปลือกเสาห้องน้ำเพิ่นแหละ พังวิทยุอยู่เนาะพี่น้องเนาะผู้ เสียแซวอยู่โอ้เพิ่นก็ได้วิทยุเป็นหมู่เป็นเพื่อนนี่นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปหาเบิ่งก่อน อ๋อพัง เพลงหมอลำเสียงเลยพี่น้องพังลำเสียงพุ่นน่ะ บ่สิ่ง หลายๆคนเนาะพี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามานี่แหละ เรื่องแผ่นโซลาร์เซลล์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะบ่าวแอนว่าจะเอาขึ้นติดให้เพิ่นแล้วแต่ว่าเพิ่นหาบ่ติดเพิ่นว่า เพิ่นสิเอาเข้าเอาออกเองเพิ่นว่า อ่าก็เลยบ่ได้ติดให้เพิ่นเนาะเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายๆอยู่ว่าเป็นหยังบ่ติดให้เพิ่นหั้นนะพี่น้องก็เลยอยากอธิบายว่าเพิ่นครับ บ่อยากติดนะพี่น้องเพิ่นเอาเข้าเอาออกยามแลง ที่แรกๆบ่แม่นว่าจะเอาขึ้นไปติดอยู่ส้นบ้านพุ่นเนาะพี่น้องเนาะส้นเฮือนผู้อยู่เทิงแบบว่าให้มันตากแดดว่าซี่นะพี่น้องให้มันแบตากแดดและที่นี่หาเพิ่น ว่าบ่ติดเนาะพี่น้องเนาะก็เลย อ่าปะให้เพิ่นเอาออกมาตากซี่แหละเพราะว่าเก็บไปเก็บมานี่ก็แม่นความ เอฟ ซี อยู่เนาะพี่น้อง อ่าจักหน่อยเพิ่นตกแตกอีกเนาะ อ่าแล้วก็มันก็บ่คักนั่นแหละมันอยู่ในขี้ดิน ถ้าว่าเฮาติดอยู่หลังคาเนี่ยมันก็อาจจะโอเคนะพี่น้องตากแดดอันนี้เพิ่นว่าเพิ่นอ่าอยากป้าว่าสิเฮาก็เลยตามใจเพิ่นเนาะจนใน เอฟ ซี ว่าโอ้บังคับแท้ประมาณนั้นพี่น้องเนาะเออผู้ฟังเพลงเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวเข้าไปปิดเพลงมันก่อนพี่น้องเอ้ย โธ่ โธ่ ฟังเพลงคักแท้อันนี้ ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย โธ่ตอกนะปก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 อยู่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นลอกเสาเพิ่นได้ มาดิ อ๋อไปใส่เสื้อหน่อยกว่า ไปใส่เสื้อหน่อยไว้ อ่า เพิ่นปอกเสา น้องพี่น้องอ๋อ ปอกแต่เช้าบ่ หากระปอก อืม จักไม้ยังไม่อีหุ้มบ่นี่ ไม่แต้ อ่าไม่แต้เนาะ เดี๋ยวจะปอกซอยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยกาสิทับซอยเพิ่นก่อนให้เพิ่นไปใส่เสื้อก่อน มาบ่สิงมาสิทับถามมา มาทับถาม ใส่เครื่องก่อน มันเพิ่นเลิกมันบ่งามได้เดี๋ยวเฮ็ดทั่วโลกอันนี้ ลองเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย อืมอืมเข้าตา เออ ตำตาทำพี่น้องเอ้ย อันตรายเด้อผงตำตาได้นี่ก็ได้ เจ็บเติบพี่น้องเลยตำตากัน อือฮึ
โอ้ คว้าออกไปกราบก็ได้ได้บ่สิง ง่ายๆ นี่
ทุบทุบทุบเลยมันจะออกเองเหรอ
นี่ เออเสียงออกยาวค่ะครับ ปอกออกไปเสียงออกยาว นี่ โอ้ โอ้ กินข้าวเช้าหรือเปล่าวันนี้นะ ฮะ
ยังไม่กินนะ
ยังไม่ได้กินปะ เนาะพี่น้องหลายๆคนก็ว่า อ่า ญาติบ่แอนให้เนาะเรื่องข้าวไก่นี่บ่ให้ดอกพี่น้องก็คือ เฮ็ดข้าวไก่นี่ก็เฮ็ดชั่วคราวซื่อๆเนาะ อ่าไปว่ายกตัวอย่างไปว่าที่แรกๆเนาะเฮ็ดอยู่ อ่าพื้นบ้านเนาะพี่น้องแต่อย่ามันเหม็นเนาะ ก็คือบ่แอนกา ฟังความพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะพี่น้องบ่แอนจะเอาเสียง ส่วนหลายเนาะพี่น้องบ่แอนจะเอาเสียงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าบ่มักอ่าอยู่พื้นบ้านก็ย้ายออกมานี่เนาะ หลังจากที่ย้ายออกมานี่เพิ่นว่า เช็ดห้องน้ำเมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วเพิ่นว่า อยากมั่ง มั่งบ่แอนก็บ่ได้ว่าเลยก็คือเฮ็ดอันนี้ก็เฮ็ดชั่วคราวซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ว่าหลังเสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่าง จึงเฮ็ดห้องน้ำจึงเฮ็ดอ่า ข้าวไก่ให้เพิ่นอะไรนะพี่น้องอันนี้ก็คือว่าย้ายออกมาแต่หันแล้วก็มาปรับบ่อนนี้เนาะ เพิ่นว่าเฮ็ดห้องน้ำอยู่บ่อนนี้ในเมื่อวานนี่ พอแอนได้ออกไปได้เว้นหั้นนะเพิ่นก็เลยว่า บ่กล้ามั่งพี่น้องก็บ่เป็นหยังดอกมั่งก็ มันง่ายๆดอกพี่น้องนี่มันฮื้อง่ายๆว่าซั่นซะ อ่าเพิ่นว่าญาติบ่แอนให้บ่แอนบ่ให้ดอกพี่น้องเอ้ย ก็แค่เฮ็ดชั่วคราวเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้เฮ็ดถาวรหั้นนะ ถ้าว่าเฮ็ดถาวรก็ยังว่าอันนี้บ่ได้เฮ็ดถาวร มีแต่ว่าเฮาแล้วเวียกทุกอย่างเฮาจัง เฮ็ดมันจัง แล้วเสร็จสิ้นสมบูรณ์เลย ขับเช่าห้องน้ำให้เพิ่นก่อนพี่น้อง ยังบ่มีใครเข้ามาบ่บ่สิ่งมื้อนี้
ยังบ่มีเลยนะ
อือฮึ ถือไม้ตัวปอกยากกับปอกยากเลยพี่น้องเอ้ย ยกตัวอย่างว่าไม้ตัวนี้ นี่ นี่มันจะเป็นไม้แต้ ไม้แต้ไม้แต้กินหมากเลยพี่น้อง โอ้โอ้ อ่า มันมื่นมันมื่นมันลื่นพี่น้อง มันลื่น ขวา พี่น้องงาวผักอันนี้โอ้โอ้ มืออันนี้ได้นี่ก็ได้ โอ้ มื่นมื่น คำว่ามื่นนี่คือมันลื่นนะพี่น้อง ใส่ซับภาษาแบบบ้านมาเอ็นคือว่ามื่น ลื่น แล้วเราได้บาสิกมาเด้อ ขอแล้วเราได้ เช้าหนึ่ง เอาพี่น้องเอ๋ย เสร็จสิ้นไปแล้วเสาหนึ่งโอ้ขากงามได้ หลังจากที่เสร็จสิ้นแล้วครับ เมื่อยหนึ่งพี่น้องเอ๋ย เหือแตกเหือแตน เนี่ยแหละเสาหนึ่ง นักอีเผาอันนี้ก็ได้ โอ้ มื่นลีถูก ลื่นแห้งนะพี่น้อง เขาเอาเท้ามาหักหลอกกะหลอกกาบนะ เซตชิ้นไปเสาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสองเสา เหือแตกเหือแตนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็มีแต่ว่าหลังจากที่เพิ่น ปอกเสาแล้วนี่ก็ หัวเพิ่นเฮ็ดต่อมือใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่มื้อนี้ก็น่าจะเป็นมื้ออื่นนั่นแหละ เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย มาสิง เอา แล้วแหละเสาหนึ่ง ไปเมื่อยพี่น้องเอ้ย อ่าต่อ เอาพี่น้องเอ้ยบ่าวแอนทับกินนี่ก็โอ้ จนแล้วเสาหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวแอนให้เพิ่นไปใส่เครื่องเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่ใส่เครื่องเวลาที่ออกคลิปออกนั่นมันจะ อ่า บ่งามมันนะพี่น้องเพราะว่าคนเห็นเฮาก็ทั่วโลกเลยพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่า สิเห็นคนหนึ่งคนเดียวหั้นแหละก็เลยให้เพิ่นไปใส่เครื่องก่อน ก็หลังจากนี้ก็ยังเหลือแค่ซองเสาเนาะพี่น้องเนาะอ่ายังเหลือแค่เสา ไม้อีหุ่มเนาะพี่น้องเนาะถ้าไม้อีหุ่มนี่ อ่า น่าจะบ่ทนปานใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละซองเสานี่ก็หลังจากที่แล้วซองเสานี่เพิ่นก็น่าจะตั้งแหละนี่พี่น้องเนาะคือการตั้งนี่เพิ่นสิตั้งบ่อนนี้บ่หรือว่าสิตั้งบ่อนนี้เนาะ อ่าเห็นเพิ่นอ่าในคลิปวานนี่ว่าสิตั้งบ่อนนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าถือบ่อนที่บ่าวแอน เฮ็ดคอกไก่เนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วเพิ่นสิม้างบ่าวแอนบ่ได้อยู่แล้วเพิ่นก็เลยบ่ได้ม้างเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นย้านบ่าวแอนว่าเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวแอนก็บ่ว่าดอกพี่น้องเพราะว่าคือการเฮ็ดอันนี้ก็แค่ว่าเฮ็ดชั่วคราวหั้นนะพี่น้องที่แรกๆบ่าวแอนเฮ็ดนะหั่นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ว่าย้านมันเหม็นขี้เนาะพี่น้องอ่าก็เลยย้ายออกมานี่อ่าย้ายออกมาให้เพิ่นบ่นี่แหละเพราะว่าหยังพี่น้องบ่าวแอนจะเอาเสียงส่วนหลายจะเอาเสียงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่คู่สู่คนนั่นแหละถ้าว่าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่มีบ่าวแอนได้พี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าบ่าวแอนอยู่ได้นี่ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี support หรือว่าย้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งคลิปให้แต่ละคลิปอะไรนี่พี่น้องเนาะถ้าว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่เบิ่งโอ้อ่าบ่าวแอนก็บ่รอดคือกันเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าบ่าวแอนจะเอาเสียงส่วนหลายอ่าและอย่างใดที่เฮ็ดได้ตามพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าแนะนำมาก็เฮ็ดนะพี่น้องอย่างใดที่เฮ็ดบ่ได้ก็บ่เฮ็ดอะไรนะพี่น้องเนาะอ่าเพราะส่วนหลายแล้วบ่าวแอนก็จะเอาเสียงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นั่นแหละที่เข้ามารับชมหรือว่ามาติมาเตียนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าหยังถ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ติเฮาก็บ่จักว่าเฮาเฮ็ดหยังถูกเฮาเฮ็ดหยังผิดเว้าหยังถูกเว้าหยังผิดนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอาจารย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกกำลังใจที่เข้ามาติหรือว่ามาคอมเมนต์อะไรเนาะพี่น้องเนาะคือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยก็ซ้ำอ่าพ่อพ่อแม่แม่ของบ่าวแอนเพื่อได้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่มีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็โอ้น้องพี่น้องถือว่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นี่ก็มีบุญคุณกับบ่าวแอนหลายนะพี่น้องเนาะแล้วก็มีบุญคุณกับบ่าวซิงหลายนะพี่น้องเนาะอ่าอันนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะให้บ่าวซิงทับต่อนะพี่น้องเพราะว่าบ่าวแอนทับอีนี่ก็โอ้เมื่อยหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่เมื่อยได้เออคือการทับนี่ก็ได้เพิ่นก็ยังพักผ่อนให้เพิ่นพักผ่อนก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอ้ามื้อนี้ก็บางทีก็อาจจะได้ม้างตัวนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะม้างนี่ออกให้มันแปดนั่นแหละหลายๆคนก็อยากให้ม้างออกว่ามันทกมันเหือกเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะก็แม่นอยู่แต่ว่าหาม้างนี่ก็อาจจะแปลนกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะแนมเข้ามามันก็จะโล่งเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้แนมเข้ามามันบ่ได้โล่งหั้นนะพี่น้องมันยังมีแนวตันอยู่หั้นแหละเออหมักถั่วหมักทางเพิ่นก็โอ้เริ่มงามขึ้นแล้วได้พี่น้องเอ้ยนี่แหละเออเพิ่นดุดอ่าถมดินเข้าไปหั่นนะพี่น้องเพิ่นมาขุดเพิ่นเข้ามาปรับนะเห็นเพิ่นปรับอยู่วานนี่เนาะพี่น้องเนาะเออเพราะว่าส่วนหลายแล้วบ่เห็นน่ะจะเมื่อตะเว้นปัจจุบันนี่เนาะพี่น้องจะบ่ได้อยู่ค่ำอะไรเออเพราะว่าเมื่อตะเว้นมีเวียกมีงานเอาง่ายๆก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอนเด้อ
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องถ้าว่าคลิปต่อไปถ้าว่าเพิ่นเทอันนี้ก็อาจจะได้เทพื้นซอยเพิ่นนี่แหละนะพี่น้องเนาะอ่าวานนี้เห็นบ่สิ่งเป่งน้ำในนี่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันสูงเด้ในนี่แต่มันไหลเข้ามานี่เพิ่นเป่งมาไปสิมันก็ไหลออกเพิ่นเลยนะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นเฮ็ดอันนี้นะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็น หักยาดีเพิ่นเนาะพี่น้องกกตุบหมู เอ่อบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นกกหยังนะพี่น้องแต่ว่าบ้านเฮาจะเอิ้นกกตุบหมูบหรือว่าหัวตุบหมูบอะไรนะพี่น้องเนาะไก่เพิ่นเพิ่นก็ย้ายมาค้างอยู่พี่เลยนะพี่น้องก็เลยค้างชั่วคราวก่อนเซิมซ้ำเฮาเฮ็ดแล้วจังว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเรื่องคอไก่นี่เรื่องคอไก่นี่ก็สิโจะไว้ก่อนเนาะเซิมซ้ำเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก่อนจังว่ากันเนาะพี่น้องจังว่าคอยเอาไม้แถวนี่อะไรนะพี่น้องเนาะอ่านี่แหละ บางทีก็เฮ็ดนี่นะพี่น้องนะบางทีก็เฮ็ดหั้นแหละก็แล้วแต่เพิ่นเลือกเนาะพี่น้องเฮาก็ เอ่อเอาตามใจเพิ่นหั้นแหละเอาสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าก็ขอโตวจบคลิปก่อนขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกกำลังใจ ที่เข้ามารับชมคลิปแต่ต้นจนจบและบ่ความโฆษณาอ่าให้บ่แอนเนาะอ่ะแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวพ้อกัน อี พี หน้า อี พี ในพี่น้องไปก่อนสบายดีอยู่ดีมีแฮง